ผมอยากจะบอกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ คือคลิปที่ทุกคนกำลังจะเห็นเนี่ย คือผมลืมเปิดคลิปมันเป็น BROADCAST แล้วผมลืมเปิดคลิปยังไงไม่รู้ ผมเออจริงๆ ก็ผมก็เปิดคลิปตอนนี้เลยก็แล้วกัน สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง MOTTOMONTE ครับ วันนี้อยู่กับ playlist มอตโต้บ้าอีกแล้วนะครับผม ที่จริง playlist มันไม่ได้ชื่อมอตโต้บ้าหรอกแต่ว่า ก็ตามชื่อมาแหละนะครับ งั้นก็เข้าคลิปกันเลย
โคตร
Spike down B.
เสียงดัง
I got spike.
มาก
พวกนายเคลียร์ไมค์ให้พร้อมแล้วก็
เอส
เคลียร์ไมค์ให้พร้อมได้
เอสเอส เอสเอส เอส
Spike down B.
โดนไอ้หุ่นยนต์ยิงบ้าเลย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรใคร ฮะ
เราเกลียดเด็ก
ไอจะจ้าง FBI ไปหาคุณ
เราเกลียดเด็กเล็กแบบที่แบบเราไม่ค่อยรู้จักอะ
แบบที่แบบ
ใช่ไอ้ก็เหมือนกัน
แบบเวลาเขาร้องไห้
เวลาเขาร้องไห้
อย่างเช่นแบบ เวลาไป
เวลา
Kids Club หรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ที่โรงแรมอะ
โรงแรม
แล้วมันก็จะชอบมีเด็กคนนึงอะที่แบบมันร้องไห้อะ
มันก็จะ มี นึงอ่ะ มันร้อง
แล้วมันก็แบบ
แล้วก็ยิน
อย่างเงี้ย
มันมีเด็กประเภทหนึ่งที่แบบจะชอบเข้ามาถามเราไอเกลียดมาก ที่ตาย
ไม่ก็ไม่ได้หมายถึงพูดถึงเก๋
ก็ไม่ได้
เริ่มมาตายเลย
อะ กรีด ทำ BROADCAST เนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็แบบเล่าว่าแบบเวลาไป kids club แบบมันจะชอบมีเด็กประเภทหนึ่งอะที่แบบมันจะกรีดอะใช่ไหม
หมด หมด หมดหมด จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดคนเก็บขยะไปเจอ
อ่ะ
ATK ที่มีสองขีดอยู่ในถังขยะนั้น
โอ้เขาน่าจะคิดว่าแบบโอ้ my god แล้วก็แบบเขาก็จบชีวิตตัวเองไง
ไป แล้วก็ วิทย์
ไม่เขาน่าจะเตะถังขยะแล้วก็พุ่งเข้าไปในบ้านแล้วบอกว่า
Hawk out.
ทำไมต้องเอา ถังขยะมาไว้หน้าบ้านรู้ว่าตัวเองติดโควิดเอาเพื่อนตาย สวย อ่ะเรียบร้อยเพื่อนตาย
เอื้อเรียบร้อย
รอดอยู่แค่คนเดียว
Match point.
นะ
เออไม่งั้นเรามาคุยกันแบบเรื่อยๆเลย
เราจะคุยอะไรดี เอาล่ะรีบชนะให้เร็วๆจบแบบ
ไอ
easy
ไอเคยเจอแบบที่มันแบบทดสอบว่าเราเป็นบอทหรือเปล่าที่เหมือนแบบว่าเวลาจะ sign in หรือ log in อะไรอะ แล้วมันก็จะถามว่าเราเป็นบอทหรือเปล่าแล้วนายเคยเจออันที่แบบมัน
อ่ะฮะ
impossible ไหม
แป๊บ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 นึงแป๊บแป๊บโอเค เล่าต่อเลย
นายเคยเจอแบบที่มันตรวจจับว่าเราเป็นบอทหรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วเหมือนแบบว่า
เอา นะ
นายเคยเจอที่ตรวจจับที่เหมือนแบบปกติเวลาเราจะ sign in หรืออะไรอะมันก็ต้องแบบมีบอทที่ มันก็จะมีคำถามขึ้นมาเพื่อตรวจจับใช่ไหม
อ่ะฮะ
ว่าแบบเราเป็นบอทหรือเปล่าแล้วนายเคยเจออันที่มัน impossible ไหม
เคย ตายไป
Attackers win.
เย้ชนะ วู้
ครับขอพาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่
อะนายมีเรื่องอะไรจะเล่าไหม แชร์กันหน่อย
เรามีเรื่องเล่าเอาไหมล่ะ
ได้ได้ได้
ก็คือว่ามีวันหนึ่ง เรากำลังเล่นเรากำลังคุยกับคนที่ชื่อว่ามอตโต้กำลังใน Discord อยู่ มอตโต้ได้บอกเราว่าเดี๋ยวเขาจะสร้าง SCP ใน Minecraft เราก็เลยเข้าไปใน Minecraft แล้วเสร็จเราก็กดมอตโต้เราก็กินมอตโต้ทำเหมือนเราซื้อแล้วมอตโต้เขาบอกว่าไม่ได้บอกว่าให้ซื้อเราก็รอจนกว่าพ่อมอตโต้ จะบอกมอตโต้ว่าซื้อได้ไหมจนละล้านปีต่อมาตอนนี้พ่อมอตโต้ยังไม่ตอบแต่เราอาจจะซื้อ Xbox Game Pass แค่นั้น จบ
โอเคแต่นายไม่ต้องซื้อให้เรานะ
อะไรนะ
นายไม่ต้องซื้อให้เรานะโอเคไหม
คืออะไร
เคนจะซื้อ Xbox Game Pass ให้ก็บอกไม่ต้อง
ทำไม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นหนี้บุญคุณนายมากเกินไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นหนี้บุญคุณเลย เป็นหนี้อะ เออมาต้องได้อะไรปกติเราก็มีหนี้กันอยู่แล้วปกติหนี้ก็มหาศาลเยอะเลย
ก็มากเกินแต่มั้ง
ถึงเดือนต้องกินมามา หาตังมาเท่าไรก็เอาแต่ไปกินมามา เก็บได้เท่า ไปใช้กับมา
นี่คือหน้าของเราไง มีเรื่องอะไรจะแชร์
มีเรื่องอะไร ไม่มี
ไม่มีก็จบคลิป
ไม่ดู
มาดูหน้าไอ้ดิ
ดี หวัดดี
เดี๋ยวเราเปิดหน้าเลย
คือ เห็นให้เห็นแค่ปาก เห็น
ใครเปิดกล้องอ่ะ
ตูม เดี๋ยวนะโอ๊ย
ปูปูปูไทยตัวไม่ใหญ่ไม่โต โอ้โห เหมือนมันมีคนปาระเบิดแฟลชใส่อะเมื่อกี้มันเหมือนมันมีคนปาระเบิดแฟลชใส่
What's up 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 What's up?
วิ่
ไม่เห็น ดีจ้า
คือ แบบว่าแล็ปท็อปเราอ่ะมันอยู่ที่หนึ่ง
มันอยู่ที่หนึ่ง
จอมอนิเตอร์เรามันอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ก็คือแล็ปท็อปเราอยู่ข้างๆแล้วนี่คือมอนิเตอร์ แล้วทีนี้มันก็เลยเห็นมุมกล้องอย่างนี้แทน เพราะเราไม่มีกล้องแบบกล้องที่ติดไว้ข้างหน้า
วันนี้ก็ใส่ เชือกไปไหน
เรามีสองกล้องเรามีสองกล้องเรามีกล้องที่มอนิเตอร์กับกล้องข้างๆเรา เรามีกล้องสองอัน
เอ๊ะเชือกหาย เดี๋ยวเชือก ที่ติดกับตัวเสื้อมันหายไปไหน เกลียดนายโตะ
แล้วก็อย่าลืมมา
แล้วก็อย่าลืมมา
เดี๋ยวผมใส่description ให้ใต้คลิปนะ นี่ อันนี้เป็น SMP ของพวกเราที่เราจะใช้
เราที่เรา
กัน แบบอยู่มา เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไม cowbot hop in the อ๋อ everyone come welcome mascot แล้วเราก็จะแบนคนยังไงล่ะ แบนโอ๊ยเราเขียนผิด #ban อ่ะ ถ้าสมมติใครอยากเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์นี้ที่แบบว่า
นี้ที่แบบ
ได้ นี่นะ แบบว่าเราก็จะคุยกันได้นะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้นะสำหรับคนดูที่แบบอยากจะเข้ามา Discord โอ้เคน นายดู
ดู
โอเคเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยว
<laughs>
เออเห็นนอนดูโฆษณาเหรอ
เราปิดกล้องแล้วเพื่อความปลอดภัยที่ช่องเราจะได้ไม่บิน
เคน เราจะได้ไปยิน เรน เคน
เคนนอนอยู่
เคนอยู่นอนดูโฆษณาเหรอ
เดี๋ยวเราเปิด
เดี๋ยว
กล้อง
มันซัสมากเลยน้อง นอนแบบนั้นซัสมาก
สดตูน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 
โอ้
พอแล้วทุกคนเห็นก็พอแล้ว
ตอนนี้คาดว่า ตัวกับแขน ของเคนน่าจะหมุน360องศาเรียบร้อยแล้ว
ในปิดกล้องเคนไว้เปล่า เราปิดกล้องเคนไว้ เรา disable วิดีโอเขา
โอเคไปกินข้าวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับ
โอ้ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เอาดีกว่า ยี งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ